ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้ วันหนึ่งกินอะไรบ้าง 16 ทุกวันเนี่ยผมจะเริ่มวันด้วยการกินน้ำครึ่งแก้ว ก็คือจะชั่งน้ำหนักก่อน แล้วก็กินน้ำครึ่งแก้ว ก่อนที่จะมาเริ่มมื้อหลักนะครับ เหตุผลที่ชั่งน้ำหนักก่อนกินน้ำเนี่ยเพราะว่าผมต้องการความสม่ำเสมอของทุกวัน เวลาเราชั่งทุกวันเนี่ยมันจะมีตัวแปรหลายตัวครับที่จะทำให้น้ำหนักเราเพิ่มหรือลด ผมพยายามเก็บตัวแปรทุกอันอะไว้ให้เหมือนเดิม มันจะเพิ่มความสม่ำเสมอถ้าเรา ตื่นมาแล้วก็ชั่งน้ำหนักเลยนะครับ ก่อนกินน้ำกินข้าว ความพิเศษของ episode เนี้ยก็คือเจ็บหลังครับ เมื่อวานไป squat มา 315 ปอนด์ได้ 3 ที แล้วแบบเจ็บหลังมากๆเลย คือตอนทำเซตแรกอะไม่ค่อยรู้สึกหรอก แต่พอไปทำเซตที่ 2 เซตที่ 3 นี่คือแบบโหเจ็บมากเลย แล้วก็ต้องข้าม leg press ไปเล่นท่าอื่นเลยนะครับ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ คือมันเหมือนผมใช้ฟอร์มถูกแล้วแหละ แต่ว่า 315 ปอนด์มันหนักมากจนขาผมยกไม่ไหว น้ำหนักมันเลยมาลงที่หลังล่าง ก็แบบเจ็บนิดนึงครับ ตอนนี้ก็ฟื้นฟูอยู่ น่าจะใช้เวลา 2-3 วันถึงจะกลับมาปกติ ตอนนี้ก็แบบเวลาลุกนั่งอะไรก็จะเจ็บหลังล่างมาก คือภาษาอังกฤษเขาจะล้อกันครับว่า grandpa back ซึ่งหมายถึงหลังคุณปู่นะครับ ก็เหมือนผมอายุ 22 อย่างเงี้ย แต่ว่าหลังไป 70 ละ ก็คือแบบเป็นเหมือนคนแก่แบบเจ็บหลัง <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อันนั้นก็อัปเดตกันไปสำหรับมื้อแรกในเช้านี้ก็จะเป็นเนื้อน้ำมันหอยราดข้าว ผมก็มีเป็นเนื้อสับ อันนี้เป็น 93.7 นะ ไขมัน 7% เนื้อ 93% แล้วก็จะกินกับข้าวเปล่าครับ คือเนื้อน้ำมันหอยเนี่ยจริงๆมันต้องใช้เนื้อชิ้น แต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูช่องผมมานานก็คงรู้ว่า อะไรที่ปกติเนี่ยผมไม่ทำอยู่แล้ว เราก็ใช้เป็นเนื้อสับ เนื้อน้ำมันหอยอันนี้ผมก็จะใส่แค่ 4 อย่างนะ กระเทียมพริกอะไรไม่ได้ใส่เลย เพราะว่าผมต้องการความง่ายความสะดวกสบาย อันนี้ก็เป็น ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ออกยากจริงๆอันนี้ ประมาณนั้น น้ำตาล ใส่เข้าไป พริกป่น แค่นั้นครับง่ายๆเร็วเน้นความเร็ว แล้วถ้าผมบอกเพื่อนๆว่ามื้อหนึ่งผมกินแค่นั้น ผมก็คงหลอกลวงนะฮะ เพราะว่าผมกิน cinnamon roll อีกหนึ่งอัน แล้วก็คอนเฟลก56 กรัม ชั่งสุก ก็ชั่งสุกอะมันชั่งดิบได้ที่ไหนอะ แล้วก็นม 200 มิลลิลิตรนะครับ นมขาดมันเนย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าหลังผมเจ็บขนาดไหนตอนนี้ เวลานั่งคือแบบปวดจริงๆ ไอจุดที่นั่งลงไปเนี่ย ตอนหลังล่างมันงออะเจ็บมาก ผมก็นั่งดูคลิปพี่ต้าอยู่นะครับ เพราะว่าพี่ต้าเพิ่งลงคลิป ชื่อว่าเด็กบอสตัน แล้วก็วงเล็บชื่อผมก็คือคลิปที่ผมไป collab กันมานั่นแหละ วิดีโอนี้กว่ามันจะลงเพื่อนๆก็คงดูไปแล้วแหละ เพราะว่ามันหลายวันละ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับ อยู่ที่channel พี่ต้าที่เขามาเยี่ยมผม มื้อแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี เมื่อกี้ผมก็นั่งตัดต่อวิดีโอสักพักหนึ่งพักใหญ่เลยครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นละ5โมงกว่า ผมก็มาทำมื้อที่ 2 กิน เป็นบะหมี่หยก 2 ก้อน ไข่ 2 ฟอง แล้วก็ไก่ 100 กรัม simple ครับ อาหารง่ายๆ ดีต่อสุขภาพไม่มีอะไรแย่เลยในนี้ มื้อของผมส่วนใหญ่ก็จะมีpart 1กับ part 2อันนี้ก็เป็น part 1เดี๋ยวให้ดูด้วยครับว่า part 2จะเป็นอะไร
You're making what, the waffles though?
Ow! I hope that part 2ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของหวาน ผมก็กินวอฟเฟิล2อันครับ ของ Eggo อันนี้ซื้อมาจากวิลล่า แล้วก็จะใส่นูเทลล่านะครับ เป็น cocoa hazelnut spread ไม่โฟกัส นูเทลล่าใส่ไป 20 กรัมครับ หน้าตามันก็ออกมาเป็นแบบนี้ คือผมไม่ได้ชอบมากนะนูเทลล่าผมว่ามันแบบหวานไปแต่ว่าผมก็จะกินดูครับ แล้วก็จะกินกล้วย 1 อัน อันนั้นก็จะปิดท้ายมื้อที่ 2 มื้อที่ 3 อันนี้ก็เป็นปลากระพงผัดซอสเปรี้ยวหวานหรือน้ำยำอะไรสักอย่างนะครับ ก็มีอยู่ 150 กรัมโดยประมาณ ผมจะกินกับข้าวสวย 1 ถ้วย แล้วเดี๋ยวตบด้วย Magnum Red Velvet สารอาหารก็ 12 fat โปรตีน 3 แล้วก็คาร์โบไฮเดรต 22 fat ไม่ได้สูงเวอร์นะครับ 12 12 มันก็สูงนั่นแหละ แต่ว่ามันพอใส่เข้าไปในสารอาหารได้ แกะก่อน รสนี้น่าจะเป็นรสใหม่นะ ผมลองดูเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนชอบมาก มันหวานครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ชอบกินของหวานจริง เพื่อนๆก็ไม่ชอบอันนี้ เพราะว่ามันหวานจริง คือถ้าเป็นนูเทลล่าอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ชอบแบบหวานมาก แต่ถ้าไอติมหรือของหวานผมจะชอบแบบหวานเจี๊ยบเลยครับ หวานมาก เป็นเหมือนคัพเค้ก Red Velvet นะครับข้างใน อร่อย ผมก็จะกินอันนี้ แล้วก็มันมีศิลปินนักร้องหน้าใหม่คนหนึ่งครับกำลังมาเลยตอนนี้ เจ้าเน่ ผมชอบฟังมาก เดี๋ยวผมก็จะหกปะเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะกินไอติมนี้แล้วก็ฟังเพลงเจ้าเน่ครับ 4 ทุ่ม 50ก็มาถึงมื้อสุดท้ายละ ผมก็จะกินเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีต2แผ่น แล้วก็เยลลี่ ใส่ไว้ข้างบน 20 กรัม กล้วย 1 อัน แล้วก็ shake อันนี้ผมคงไม่ต้องพูดแล้วนะว่ามีอะไรข้างในบ้าง เพราะว่าวันนึงกินอะไรบ้างทุกอันผมทำ shake ตลอดเลย อันนี้ก็เหมือนเดิม 3,593 แคลอรี่ มื้อเช้าก็cinnamon roll ซีเรียล เนื้อ 200 กรัม แล้วก็ข้าว 1 ถ้วย มื้อเที่ยง บะหมี่หยก 2 ก้อน เนื้อไก่ ไข่ วอฟเฟิล2อัน นูเทลล่า กล้วย ข้าว 1 ถ้วย ปลากระพง แมกนัม ขนมปังฟาร์มเฮาส์2แผ่น กล้วย แล้วก็แยม แล้วก็ shake ของผม สารอาหารก็ 208 โปรตีน คาร์โบไฮเดรต 500 โห คาร์โบไฮเดรตไม่มีอะไรไปกว่านั้นแล้วครับ 500 กรัม แล้วก็ fat 86 กรัม วันนึงกินอะไรบ้าง episode 16 ก็จบลงละ ผมรู้ว่า episode นี้มันไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่นะ ผมอยู่ในบ้านอย่างเดียว ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยครับ ใช้ชีวิตเหมือนผู้ป่วย ก็ป่วยจริงๆอ่ะ คือเจ็บหลัง ผมก็คาดว่าน่าจะใช้เวลา 2-3 วันนะ กว่าจะหายดี ผมก็จะไม่ไปยิมครับ พักเต็มๆไปเลย 2-3 วัน รอให้มันหายดีจริง ๆ มันเจ็บแค่กล้ามเนื้อครับ มันไม่ได้เจ็บกระดูกหรืออะไร ผมก็น่าจะพักฟื้นตัวไปก่อน มองโลกในแง่ดี เพื่อนๆก็ได้ดูผมใช้ชีวิตวันหนึ่งเต็มๆแบบจริง ๆ เลยนะ แบบไม่ได้พยายามทำอะไรให้สวยหรูไม่ได้ fake อะไรทั้งนั้น ผมก็อยู่บ้านแล้วก็กินข้าวตามที่ผมจะกินในชีวิตจริงไปเลย เพื่อนๆก็ได้เห็นแบบนั้นไป วันนี้ก็กินไป 3,590 แคลอรี่ ปกติผมจะกิน 4,000 แคลเลยนะ จะกินสูงๆไปเลย แต่ว่าวันนี้กินแค่ 3,500 เพราะว่าผมรู้ว่าใน 2-3 วันข้างหน้า ผมจะไม่ไปเล่น weight จะไม่ได้ไปยก weight burn แคลอรี่หนักๆนะครับ ก็เลย drop แคลอรี่ลงมาเหลือประมาณ 3,500 3,600 เนี่ยแหละ น้ำหนักผมจะได้ไม่ drop ลงไปนะครับ ก็คือ maintain ไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปเพิ่มแคลให้สูงๆ ตอนเราเล่น weight หนักๆ ผมไม่ได้รีบครับ bulk ไปเรื่อยๆครับ ไปอย่างช้าๆ ถ้าเราจำเป็นต้องลดแคลอรี่มาสักแป๊บนึง เพราะว่าบาดเจ็บหลังก็ทำมันซะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดู episode นี้จนจบครับ ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ